ทำไมบ้านน็อคดาวน์ถึงห้ามต่อเติม วันนี้นะคะเราก็จะพามาคุยกันถึงเรื่องว่าทำไมบ้านน็อคดาวน์ถึงห้ามต่อเติม เห็นชามาในธีมช่าง วันนี้เราก็จะพามาคุยกัน ที่บอกว่าบ้านน็อคดาวน์ห้ามต่อเติมนะคะ เพราะว่าบ้านน็อคดาวน์เนี่ยมีโครงสร้างสำเร็จรูปมาแล้วนะคะ การต่อเติมเนี่ยจะมีผลทำให้บ้านน็อคดาวน์เนี่ยจะดึงแล้วก็รั้งโครงสร้างทำให้เกิดการพังทลายของโครงสร้างได้ง่ายนะคะ เพราะว่าน้ำหนักมัน fix มาแล้วว่ามันรับน้ำหนักได้เพียงเท่านี้ สมมติว่าต่อเติมเพิ่มเติมเข้าไปมากกว่านั้น หรือเพิ่มมากกว่านั้น เช่นอาจจะติดเหล็กเพิ่ม หรือว่าทำ2ชั้นเพิ่มทั้งๆที่โครงสร้างมันรองรับได้แค่ชั้นเดียวนะคะ มันจะพาให้โครงสร้างนั้นค่ะล้มแล้วก็ถล่มลงมานะคะ เลยไม่แนะนำการขยายโครงสร้างถ้าสมมุติว่าเรามีบ้านน็อคดาวน์อยู่แล้ว1ชั้น เราจะต้องการขยายเป็น2ชั้นทำได้ไหมทำได้นะคะ แต่ว่ามีความเป็นเสี่ยงเป็นอย่างมาก เพราะว่าบ้านน็อคดาวน์เนี่ยมันสำเร็จมาแล้วทำให้แก้ไขไปยาก เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าอยากจะทำ2ชั้นแต่เริ่มต้นเนี่ยให้คุยกับทางโรงงานเลยดีกว่าว่าขอทำเป็น2ชั้นเลยได้ไหมเพราะว่าทางโรงงานเนี่ยค่ะเขาจะมีการเสริมโครงสร้างเหล็กข้างบนเรียบร้อยแล้ว เพื่อรองรับชั้น2แล้วก็เหล็กที่ใช้เนี่ยก็จะหนากว่าเดิม แล้วก็มีการถัก ตรงที่ถี่กว่าเดิมเพื่อที่จะรองรับชั้น2นะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาที่จะมาทำทีหลัง การยึดติดสิ่งของเพิ่มเติม หลายคนถามบอกว่าฉันซื้อบ้านน็อคดาวน์ไปแล้วเป็นผนังไอโซวอลเนี่ย ฉันจะต้องการยึดสิ่งของเพิ่มเติมได้ไหมจำพวกรูปภาพแขวนผนัง หรือว่าอะไรที่หนักๆนะคะทำได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของการรั่วซึม เพราะว่าบางทีรายการที่เราเจาะผนังหรือว่าเจาะอะไรไว้เนี่ยมันมีช่องโหว่มันจะทำให้เกิดการรั่วซึมได้ ถ้าเกิดว่าการที่เราต่อเติมเข้าไป หรือว่าการยึดติดสิ่งของเพิ่มเติมไปเนี่ยบางทีบริษัทเนี่ยจะไม่ได้รับผิดชอบในส่วนตรงนี้เพิ่มเติมให้นะคะบ้านน็อคดาวน์ส่วนใหญ่เนี่ยมีประกันรั่วซึม ประกันเหล่านี้ก็จะครอบคลุมมีเงื่อนไข ถ้าเกิดว่าลูกค้าไปต่อเติมเพิ่มเติมหรือว่าทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขประกันนี้นะคะ ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้คะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ